รีวิวของ รีวิวของก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีทำน้ำยา อเนกประสงค์นะคะ โดยเราจะแยกเป็นน้ำยาล้างจาน กับน้ำยาซักผ้า ซึ่ง จริงๆก็คือใช้ได้ทุกอย่างอะค่ะ ล้างห้องน้ำถูบ้าน ล้างรถอะไรเงี้ยนะคะ แต่เรา แยกแยกแยกผลิตภัณฑ์เพื่อให้ ความสดชื่นนะคะ การทำนะคะก็คือหัวเชื้อ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโล ต่อเกลือป่นหนึ่งกิโลนะคะ กวน กวนด้วยน้ำด่าง ไปทางเดียวกัน กวนช้าๆ ค่อยๆเติมน้ำด่างไปทีละน้อยละน้อย จนมันขึ้นฟอง หนึ่งหนึ่งกิโลเนี่ยนะคะ จะขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะกระมังนี้เลย แล้วก็ พอ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำหมัก ทีนี้เราจะทำน้ำยาล้างจานนะคะ เราก็เติมน้ำหมักเปลือกมะนาวลงไป ก็ก็กวนต่อไปอีกจนมัน เราเราจะดูความหนืดของมันว่าเราพอใจแค่ไหน เราก็จะเติม กลิ่นมะนาว ลงไปก็เป็นอันเสร็จ ส่วนกลิ่นมะนาวเนี่ย ถ้าเราทำใช้เองเราจะไม่ไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่า อันนี้ราคาค่อนข้างแพงนิดนึง ส่วน ส่วนน้ำยาซักผ้าก็เหมือนกันเลยนะคะ สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง กวนด้วยน้ำด่าง กวนช้าๆ ใส่น้ำด่างไปทีละน้อย ใจเย็นๆทำไป แล้วก็ใส่น้ำเปลือกมังคุด น้ำเปลือกมังคุดเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติตัวสารแทนทานินของในเปลือกมังคุดเนี่ย มันจะทำให้ผ้าขาว พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่กลิ่นคอซูเปอร์เข้าไป หอมชื่นใจใครไม่เชื่อก็ลองมาพิสูจน์กลิ่นได้นะคะ สวัสดีค่ะ สิบนะคะหนึ่งกิโล
ต้องเอาน้ำล้างในถุงด้วยนะจะได้
คุณอีกอ๋อค่ะใช่ใช่
วิธีเริ่มต้น
ไม่เคยใช้
พี่เอาอะไรมาคนล่ะ
อ่าเทเกลือลงไปเลยค่ะหนึ่งกิโล
เออหนึ่งกิโลพูดไปสิ
เกลือหนึ่งกิโล กวนกวนไปทางเดียวกันนะคะ
ไอ้บูนอีกแล้วเหรอ ช่วยนะ
แล้วก็ใส่น้ำด่างนะคะ น้ำด่างเวลาใส่ก็ค่อยๆใส่ทีละน้อย ถ้าไม่มีน้ำด่างน้ำประปาก็ได้ค่ะ
น้ำด่างนี่ทำมาจากทำยังไง
น้ำด่างทำมาจากขี้เถ้าค่ะ ขี้เถ้าหมักไว้หนึ่งเดือน หนึ่งกิโลเนี่ยได้เกือบเต็มกะละมังเลยนะคะ ทำขายนี่โอ้โหรวยเลยแหละ ต้นทุนเนี่ยไอ้ต้นทุน ต้นทุน เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเกลือยี่สิบบาท นี่เอ็น
อ่า
เจ็ดสิบ คือสารเพิ่มฟอง น้ำยาล้างจานค่ะน้ำยาล้างจานกับซักผ้าเหมือนกันเลยต่างกันตรงเนี้ยตรงใส่ตรงนี้เป็นเม็ดแค่นี้เห็นไหม
ให้
แล้วบอก
ยิ่งกวนยิ่งหนืด ตอนที่สาม ใส่น้ำจุลินทรีย์เปลือกมะนาว จะเอาผลไม้รสส้มทุกอย่างได้หมดนะคะเปลือกมะนาวเปลือกส้ม อะไรเปรี้ยวๆถ้าเราหมักไว้ก็คือ เอาถังถังใบหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำตาลไปกิโลหนึ่งใส่น้ำ พอเรามีเกลืออะไรก็หยอดลงไปหยอดลงไปก็ทุกอย่างต้องค่อยๆช้าๆใจเย็นๆค่ะแล้วเราก็ทดสอบ ทดสอบโดยการว่าเราพอยังความหนืด บีบมาดม
กินออกเปรี้ยว
อันนี้เราไม่ยังไม่ใส่กะทิเลย ทีนี้ ทีนี้ถ้าเรา
ๆป้าดาป้าดาชิมได้เลยนะชิมได้เลย
ถ้าเราจะทำขายนะคะให้มันดู
เออ
ถ้าเราจะทำขายดูให้มันมีมูลค่าหน่อยแล้วก็เติมกลิ่นเข้าไปนิดนึง ใครจะทำน้ำยาซักผ้านะคะเหมือนกันทุกประการเลยกับน้ำยาล้างจานต่างที่ สีกับกลิ่น ประมาณสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะเอาเกลือมาหนึ่ง
ก็ลากลงไปแล้วก็เด็ด
สัดส่วน เกลือหนึ่ง มันจะขึ้นฟองหนืดไม่หนืดอยู่ที่ตรงเนี้ยต้องหยอดช้าๆ อันนี้คือลองผิดลองถูกมา
อันนี้พอดีไหม
ค่ะอย่างนั้นแหละทำขายแกลลอนละสี่ร้อยนะคะ
ก็
อ่าเห็นไหมคะ
น้ำยาซักผ้าเนี่ยพอซักแล้วเอาผ้าตากแดดนะหอม อันทีนี้เดี๋ยวดมตอนมีกลิ่นนะคะ ก็กลิ่นนิดเดียวก็ใส่ไปจอกนึงเนี่ย
เติมกลิ่นนะคะจ๊อกหนึ่งนะคะพิทยาพิทยา
แค่เนี้ยพอแล้ว พี่เอกกวนอีกมันยังมันยัง
หอมหอม
มันยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย
หอมไหม
เป็นเม็ด
อันนี้กลิ่นอะไรนะคุณจิ๊บ
คอสซูเปอร์
คอสซูเปอร์
เห็นไหม
เออ
เออ
ให้พี่ใส่
อืม
แค่ได้กลิ่น
ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วอ่ะ
เมล็ดบูม
กำนันมาก่อน